เอ่อประเทศไทยเนี่ยมี aging เป็นเขาเรียกเป็นประเทศที่มีอ่าเขาเรียกอายุสูงนะคะ ถ้าเราดูอายุเฉลี่ยนะคะ ที่เวลาเขาดูกันอายุเฉลี่ยก็คือไอ้ median age ก็คืออายุเฉลี่ยของคนทั้งประเทศแล้วกัน สิงคโปร์เนี่ยสูงสุดในอาเซียน อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสองจุดแปด ปี คือเอาคนทั้งทั้งประเทศมาบวกลบคูณหารได้ สี่สิบสองจุดแปด โดยเฉลี่ยคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่คนเวียดนามอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด
โอ้โฮ
บรูไนอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด เหมือนกัน
ค่ะ
มาเลอยู่ที่ สามสิบจุดแปด อินโดอยู่
ค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดเก้า ฟิลิปปินส์ยี่สิบห้า
ค่ะ
ลาว ยี่สิบสี่ กัมพูชา ยี่สิบเจ็ด คำถามคือพออายุมันน้อยเนี่ยนะ อันนี้ไปเขาเรียกไปมีผลต่อ จี ดี พี ก็คือว่าเราลองดูสิคะว่าเวลาเราอายุเยอะอะเราจะกินจะใช้เนี่ย เราก็ระมัดระวังใช่ไหมคะ มันก็อาจจะไม่ไม่ใช้โดยไม่คิดนะคะ แต่ถ้าคนอายุน้อย แล้วก็อย่างเวียดนามเนี่ยมีประชากรในวันนี้คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดห้า ล้านคน ร้อยหนึ่งล้านห้าคนเนี่ย
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยมี
ค่ะ
หกสิบหก ล้านคนล่าสุด คำถามคือว่าแล้วคน หกสิบหก ล้านคนเนี่ยก็อายุเยอะด้วย มันจึงทำให้เราเขาเรียกระมัดระวังการใช้จ่าย การทำงานของเราก็อาจจะอยู่ในโหมดของคนสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย